สวัสดีครับ 11 มิถุนายน 2563 ผมอยู่กับคุณไพศาลนาคีรักษ์ สวัสดีครับ
ครับ
แล้วก็คุณยุพินครับ เชิญครับ <laughs> ปี 58จำได้ไหม
ครับ
ปี 58 ท่านนายก ชาตรีศรีวิชาถาธรรมธนาคารน้ำใต้ดินที่เก่าขามจุดเริ่มต้นของประเทศไทย 10 บ่อ และสีวิเชียร 6 บ่อ
ครับ
ในปี 58สำหรับตัวผมแล้วนี่ มันไม่เพียงพอหรอก กับพี่น้องจำนวนมหาศาล บาดนี้ เฮาก็เลยมานั่งคุยกัน หลุมหินอยู่แล้วบ้านดวนนี่มีอยู่หม่องใดเนี่ย พาไปเบิ่งเนี่ยใช่ไหมจำได้ไหม
ครับ
เราก็ลงไปข้างล่างนี่เราลงไปด้านล่างนี่
เห็นแต่น้ำซึมน้ำบ่อเล็ก
เห็นน้ำซึมอยู่มุมนั้นมั่งซึมอยู่มุมนี้มั่งเข้ากับได้ไฟกินเนาะมาร้อนๆ
ๆครับ ครับ ใส
ใสสะอาดมากใสมาก ก็ได้แต่มองเมื่อไหร่มันจะมาจากเก่าขามแสดงว่าเรารีชาร์จเสร็จเดือน เอาเดือนอะไรนะ ตุลาซะ ตุลาพฤศจิกาธันวามกรา ไอ้ตุลานี่ผม ตุลาพฤศจิกานี่เราสำรวจ
ครับ
เมษานี่
เราเดินสำรวจมันจะมีบ่อของลงโม่ศิลาเอก
หลายจุดหลายจุดเดี๋ยวเราเอานี่ก่อน
เอานี่ก่อน
เอานี่ก่อน
ครับ
ทีนี้ น้ำมันมาโผล่ขึ้น เพราะว่าเฮ้าวะผมมาดูอีกครั้งหนึ่ง จะหามุมไหนนี่หลอย เอารถไถเพราะว่าคุณมีรถไถไง
ครับ
เฮ้าคุยกันขนาดนี้นะว่าจะไปเอารถไถ ไม่ต้องเช่า หน้าแมงกูไถแมงมึงเลยสวนยางน่ะ
จะเปิดน้ำเข้า
จะเปิดน้ำเข้า ขนาดนั้นน่ะความยากจนในการสร้าง เราไม่มีตังไง
ครับ
แต่รู้สึกว่าเดือนเมษา น้ำเต็มครับ
น้ำยัง
ผมก็เลยมารับด้วยตุลาฝนหมด
ครับ
พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษา7 เดือน น้ำเดินทางมา15 กิโลเนี่ยนี่แหละที่บอกว่าอาจารย์ชะเอมบอกว่างงถ่ายรูปตอนนั้นมาให้ดูหน่อยทีนี้วันนี้นะครับ ไม่รู้นะคนใกล้ตัวนี่ ก่อนหน้านี้เป็น
เจ้าของบ่อ
เป็นผู้รับเหมาสวัสดีครับคุณยุพิน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คนใกล้ตัวนะครับโอ้ยขันหัวว่าเขาเป็นของบ่อเจ้าบ่ ก่อนหน้านี้เป็นผู้รับเหมาเอาลองเล่าเบื้องหลังของบ่อนี้ครับ
เบื้องหลัง
ค่ะ สวัสดีค่ะ บ่อลูกรังนี้อยู่บ้านดวนนะคะตำบลโซงอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลค่ะ20 ไร่ ขุดดินไปขายค่ะ
ปี
ปี 2540 ค่ะ
เอา
ขุดดินไปขาย
40
ขุดหน้าดินมันเป็นลูกรัง
แต่ก่อนไม่พูดรับเหมาไง
ค่ะ ค่ะ เป็นผู้รับเหมา
รถแมคโคร2 คัน
สาม <laughs> ไปโค3 คันเมื่อก่อน
3 คัน
ก็ทำสัญญาขุดกับเจ้าของที่เขาน่ะ ลึกจากระดับดินเดิมหาข้างล่าง 4 เมตรค่ะ 4 เมตร ในเนื้อที่ 20 ไร่
ครับ
ค่ะ ก็
เอาแล้วปี
พอดี
40 มีน้ำไหมปี 40 41 42 มาเนี่ยมันน้ำมันมาโผล่ปี 59 เดือนเมษา
แต่ก่อนยังไม่ถึง
เฮามา
เออ
เรามาปี 58 59 มันก็ยังไม่มีน้ำไงเดือนเมษามันโผล่ขึ้นไง
ค่ะ ค่ะค่ะ
เราก็งงไงมันโผล่ขึ้นตอนแรกๆนะ มันเป็นสีขาวไปหมดเพราะว่าตรงนี้นะมีทรายแป้งนี่
ค่ะ
มีทรายแป้ง
ทรายแป้งเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นน้ำไม่เลยไม่ออกสีมรกต
ค่ะค่ะ
นะครับ
4 เมตรแรกจะเป็นลูกรังค่ะสวยมากลูกรังแดงลูกรังดินภูเขาไฟค่ะ
อ่า อ่า
แดงสวยมากค่ะ
สวยมาก
ข้างล่างจะเป็นดินขาวๆอย่างนี้
เนี่ยทราย
เออ
ค่ะ
แป้ง
ทราย
ค่ะ
ทรายแป้ง
แป้ง
ทรายแป้งค่ะ
เราก็เห็นหินอุ้มน้ำเราก็มีรอยยิ้มแล้วก็มีน้ำซึมมีน้ำซึมออกมา
รอยยิ้ม ตับวายชัดตับวาย
ตรงนี้แหละที่ผมบอกว่า บ้านคุณมีหลุมหินร้างๆไหม
อืม
บ่อร้างๆที่มันแห้งอ่ะคุณมีไหม
เขาไม่ใช้
เพราะว่ามันลงทุนน้อยไง ดังนั้น
เขาเรียกอะไรอาจารย์ หัวไวใจสู้ทุนไม่มี
นักสู้ภูธร <laughs> เอางี้
<laughs> นักสู้ปูตอน อาศัย บารมีของคนอื่น
ถ้าพี่น้อง มีบ่อเก่าๆ
อืม
ที่มันแห้ง เราก็หาเครือข่ายสิที่เราพยายามตอบในกลุ่มไง
ค่ะ
เราพยายามสร้างเครือข่ายสิแต่ตรงนี้มันโชคดีเพราะว่ามันมีเครือข่ายจากเก่าขาม
ค่ะ
เอ้า พระไพศาล อันนี้ของคุณสมศักดิ์บุญประชุมอยู่มุมนี้
ค่ะ
ครับอยู่ข้างบน
ตัวนั้นเขียวเลยนะ
อ่า
อยู่ตรงนี้
ตรงนู้นก็มีทีนี้ของโซนของ ติดกับหมู่บ้านเนี่ยตอนนี้ผมเปิดอยู่สามบ่อ สามบ่อนี้
ลงทุนเอง
ลงทุนเองมีของท่านอดีตกำนันหนึ่งบ่อ และของผมหนึ่งบ่อและถัดขึ้นไปเนี่ยเป็นของนายไทยจำเนียน วันนี้จะไปดูอีกสามบ่อนี้แหละคือ มันอยู่ได้ถึงมีนาเมษามันก็อยู่ได้
นี่คือเครือข่ายที่มันเชื่อมกันกับเก่าขาม
น้ำพวกนี้ ครับ
ทีนี้ทางตะโกย
ตะโกย ตะโกยก็มี
สวน
อ่างเก็บน้ำห้วยตะโกย
ลำไย สวน ไม่สวน
สวนทุเรียน
ทุเรียนคุณนั่น
ครับสวนนาคีรักษาครับ ตัวนั้นมันเป็นอ่างเก็บน้ำ ขนาดประมาณเกือบพันกว่าไร่
ครับพื้นที่ของคุณอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของตำแหน่งนั้น
ครับ ครับ
และมีทางน้ำผ่าน
ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราสามารถเชื่อมเครือข่ายได้มาณตรงนี้อยากจะบอกพี่น้องชาวไทยว่า ถ้าคุณไม่มีเครือข่ายคุณขุดยังไงมันก็ไม่มีน้ำหรอกจะรอให้จุดตากฟ้าเพราะฉะนั้น ถ้าคุณมีบ่อแห้งๆ
อืม
ก็ล้วงให้มันได้8 เม็ดสิ
เออ บ่อแห้งๆล้วงลงไป
ถ้าคุณมีหลุมหิน คุณก็หาตำแหน่งเชื่อมเข้าไปสิ ถ้าคุณมีบ่อบาดาลที่มันแห้งคุณมีสระที่มันแห้ง เราก็หาเครือข่ายเชื่อมเข้าไป นี่คือสิ่งที่จะตอบโจทย์ว่า ธนาคารน้ำใต้ดิน เก็บน้ำไว้บนดินเห็น20 ไร่
มีตลอด
มันเป็นเพียงเล็กน้อย แต่ที่มันอยู่ใต้ดินจำนวนมหาศาล ตอนนี้ถ้าถามว่าจากเก่าขามมานี่ประมาณ 15 กิโล จากนี่ไปสวนตะโกยของคุณนั่น
โอ้
10 กิโลบอ
น่าจะอยู่ที่ 10 กิโล
10 กิโล 30 กิโลแล้ว ในการเคลื่อนที่ของเสี่ยเซียงสมศักดิ์บุญประชุมอยู่มุมนี้ ไม่ต้องพูดถึงนี่ ห่างกันไม่ถึงกิโลนี่ ดังนั้นพี่น้องบ้านดวน
ครับ
ก็โชคดี เพราะว่ารอบๆบ้านคุณไปทำแล้ว
อีกละสามบ่อ
สามบ่อลงทุน
ครับ ตัวหนึ่งนี่ของทางเทศบาลตำบลโซง บ่อแรก นอกนั้นเป็นบ่อของขุดเอง
ครับ
ขุดเอง
ครับ เอาเพียงเท่านี้ครับ ฝากแต่พี่น้องบอกว่าถ้าคุณมีหลุมหิน ถ้าคุณมีบ่อแห้งๆ ถ้าคุณมีน้ำบาดาลแห้ง มันเคยมีเส้นทางน้ำมา พอเราไปเติมปุ๊บ มันจะเคลื่อนที่มาจากจุดนี้มาจากเก่าขามมาที่นี่ 15 กิโลใช้เวลา 7 เดือน อยู่บ้านผมจากโนนเจริญศึกษา
ครับ
จากเก่าขามไปโนนเจริญศึกษาใช้เวลา 4 ปี ผมยังรอเลยนะครับ ตอนนี้น้ำอยู่บนเชิงเขาสูงมากแล้วก็สวยมรกตสวยสวยกว่านี้
ครับ
ฝากพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ